ألحان وأنغام، واستنر البدر إن كان بسام، زاحم بنات الثريا في تألقها فأنت في قمة.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สวัสดีท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสิทธิสีขาวนะครับรายการที่จะมานำเสนอข้อกฎหมายรวมถึงอุทาหรณ์บทเรียนเกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายต่างๆเช่นเดียวกันนะครับรายการสิทธิสีขาวเนี่ยเราเคยพบปะกับท่านผู้ชมแล้วนะครับเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาวันนี้เรากลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับในเนื้อหาที่จะมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมเช่นเคยครับเช่นเคยรายการสิทธิสีขาวยังอยู่กับทนายความประจำรายการครับทนายฮานิฟยงสตาอัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับ
รายการสิทธิสีขาว
กลับมาแล้ว
กลับ <laughs> มา
หลังจากที่พักยาว
ครับ
นะครับ
รายการสิทธิสีขาวเมื่อก่อนคู่กับรายการ กฎหมายชีวิตนะครับ
กฎหมายชีวิตนะครับ
ก็เป็นรายการเดียวกันทำนองเดียวกันในเรื่องของการบอกเล่า
ครับ
เรื่องราว ความ ทุกข์ ความ ไม่สงบ ของพี่น้อง
ครับ
มุสลิมที่พยายามที่จะร้องเรียนมา
เป็นประเด็นที่ถูกละเมิดนะครับ
ใช่ครับละเมิดเรื่องสิทธิ์
ในบริบทของการใช้ชีวิตในสังคม
ใช่ครับ รายการสิทธิขาวเราก็เป็นกระบอกเสียงนะครับกระบอกเสียงให้กับพี่น้องมุสลิมของเรา
ครับ
ที่จะ สะท้อนปัญหาที่มันเกิดขึ้นในสังคมในองค์กรในหน่วยงาน ในสถานที่ทำงานหรือในที่อื่นๆก็แล้วแต่ที่มีปัญหาเนี่ย ร้องเรียนมาได้ครับนูรอามีนตอนนี้เรามี
ครับ
มูลนิธิ มุสลิมเพื่อสันติ
ครับ
ซึ่งเป็นมูลนิธิที่ก่อกำเนิดมาจากฐานของกลุ่มมุสลิมเพื่อสันติ
ครับ
ที่มีผลงานรับใช้พี่น้องประชาชน ของเรามาเป็นเวลายาวนานแล้วครับ10 กว่าปีแล้ว
ด้วยกับจุดยืนเจตนารมณ์การที่จะปกป้อง
ครับ ครับ
เรียกร้องในเรื่องของสิทธิของความเป็นมนุษย์โดยเฉพาะในเรื่องของความเป็นมุสลิมนั่นเองนะครับในบริบทของสังคมไทยที่เราอาศัยอยู่ในปัจจุบันที่
ใช่ครับ ใช่ครับ
อยู่ภายใต้กฎหมายสูงสุดก็คือรัฐธรรมนูญเนี่ยที่ให้สิทธิเสรีภาพเนี่ยอย่างเต็มที่ให้กับ
ครับ
ศาสนิกชนนะครับทุก
ครับ
ศาสนาเนี่ยได้อาศัยอยู่ภายในแผ่นดินนี้นะครับภายใต้กฎหมายที่เท่าเทียมกัน
ครับ วัตถุประสงค์ของมูลที่เราก็เพื่อตอบสนองนะครับเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย
ครับ
มีข้อ ของ วัตถุประสงค์ของมูลที่ก็คือเรื่อง แก้ปัญหาเรื่องสิทธิเรื่องการละเมิดสิทธิของพี่น้องทั่วประเทศ
ครับ ครับ
นะครับนั้น ใครที่มีเรื่องเดือดร้อน เกี่ยวกับการปฏิบัติศาสนกิจ
ครับ
การแต่งกาย
อืม
ความเป็นอยู่สถานที่อยู่หรือการละเมิดสิทธิในความเป็นส่วนตัว หรืออะไรพวกนี้ครับเกี่ยวกับเรื่องสิทธิเนี่ยนะสามารถร้องเรียนเข้ามา
ครับ ครับ
อย่างมูลที่ของเราได้ แล้วก็หรือว่าร้องเรียนผ่านมายัง
เราก็มีช่องทางนะครับหลายช่องทางด้วยกันไม่ว่าจะเป็น
ร้องเรียน ครับ
ก่อนหน้าที่ทางกลุ่มมุสลิมสันติเองนะครับปัจจุบันก็เป็นมูลนิธิแล้วเนี่ยที่
ครับ
ได้มีดำริออกมาจากคณะกรรมการให้มีสถานีโทรทัศน์เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็เป็นกระบอกเสียงที่จะนำเสนอเรื่องราวต่างๆนะครับให้กับท่านผู้ชมเนี่ยก็เป็นหนึ่งในช่องทางในการที่จะร้องเรียนเข้ามาด้วยนะครับ
ครับ ครับ อืม
ก็ร้องเรียนมาสดยังรายการของเราสิทธิสีขาวนะครับก่อนหน้านี้ก็มีช่องทางก็คือเว็บไซต์นะครับ
ครับ อืม ครับ
Muslim for Peace นะครับ .net เนี่ยก็จะเป็นช่องทางในการร้องเรียนเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการละเมิดนะครับ
ครับ อืม
สำหรับประชาชนเองนะฮะซึ่งในอดีตที่ผ่านมาเราก็มีผลงานนะครับต่างๆมากมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ
อืม
เข้าไปช่วยเหลือนะครับเรียกร้องในเรื่องของ สิทธิต่างๆที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับพอที่จะนำเสนอได้ไหมครับอาจารย์ครับในเรื่องของอดีตที่ผ่านมาว่าทางกลุ่มมุสลิมมันติเนี่ยตั้งแต่ก่อตั้ง
ครับ ครับ
ก่อรากสร้างฐาน ความเป็นกลุ่มมุสลิมมันตินะครับมาเนี่ยเรามีผลงานอะไรบ้างที่
ครับ
ได้รับใช้พี่น้องประชาชนตรงนี้
ตั้งแต่ตั้งกลุ่มมุสลิมสันติแล้วก็พัฒนาจดทะเบียนมาเป็นมูลที่มุสลิมสันติเราเนี่ย
ครับ
เรามีฝ่ายกฎหมาย
ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยในกลุ่มมุสลิมสันติเรามีหลายฝ่ายนะฮะฝ่ายสังคมสงเคราะห์ฝ่ายกฎหมายฝ่ายวิชาการ
ครับ อืม
แต่ตัวที่เรา กำลังที่จะพูดถึงเนี่ยก็คือด้านกฎหมาย
ครับ
ฝ่ายกฎหมายของเราเนี่ยได้รับเรื่องร้องเรียนมาตั้งแต่ก่อตั้งกลุ่มมุสลิมสันติมาถึงวันนี้เนี่ย10 กว่าปีเนี่ยเรื่องร้องเรียนเนี่ยหลากหลาย
ครับ
แต่เป็นประเด็นปัญหาที่ บางครั้งก็สามารถแก้ปัญหาได้ทันท่วงทีและก็ลุล่วงไปแต่บางครั้งเนี่ยปัญหาพวกนี้มันเรื้อรัง
ครับ อืม
ยาวนาน
ครับ
ลำพังแต่องค์กรมุสลิมเพื่อสันติเองเนี่ยไม่สามารถที่แก้ปัญหาได้โดยตัวของมูลที่นะครับ
ครับ ครับ
เราก็จำเป็นที่จะต้องประสานกรณีเช่นการ แต่งกายตามหลักการศาสนาของพี่น้องมุสลิมเราเนี่ยครับในหน่วยงานในสถานศึกษาเนี่ยเป็นปัญหาที่เรื้อรัง
ครับ อืม
แล้วก็เกิดขึ้นในหลายยุคหลายสมัยหลายรัฐบาล
ครับ
แต่ก็ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาให้เป็นภาพรวมได้
อืม
อย่างเช่นกรณีการแต่งกายของนักเรียนในโรงเรียนมัธยม
ครับ
ต่างๆทั่วประเทศที่ร้องเรียนเข้ามาเนี่ย บางโรงเรียนนี่สามารถแก้ปัญหาได้
ครับ
โดยตัวของมูลที่เองเนี่ยได้ส่งทนายความนักกฎหมายลงไปเข้าไปในโรงเรียนชี้แจงข้อกฎหมายมีการเรียกร้องสิทธิตามขั้นตอนตามกฎหมายของบ้านเมืองเนี่ยครับ
ครับ
ก็สามารถแก้ปัญหาได้ทำนี้แล้วก็ลุล่วงไปแต่บางกรณีเนี่ย บางโรงเรียนเนี่ยไม่สามารถที่จะยุติปัญหาได้
ครับ
ในระดับของเราต้องใช้องค์กรเครือข่าย
อืม ครับ
และแม้กระทั่งต้องใช้ รัฐบาลซึ่งมีอำนาจในการแก้ไขปัญหามาเข้ามาร่วมในการแก้ไขปัญหาอย่างเช่นกรณี
อืม
การคุมฮิญาบของนักเรียนมัธยม วัดหนองจอก
ครับ
ก็ณวันนี้ก็ยังไม่ยุติครับตัวนมีน
ครับ
ก็สรุปแล้วก็คือณวันนี้นโยบายที่ชัดเจนว่านักเรียนของเราเนี่ยสามารถคุมฮิญาบในโรงเรียนได้เนี่ย
อืม
ก็ที่โรงเรียนนี้ก็ยังไม่มีใครคุมฮิญาบได้
ครับ
เราเองก็เลยเอาคดีนี้ไปฟ้องเป็นคดีอยู่ที่ศาลณวันนี้นะครับมีการไกล่เกลี่ยมีการเจรจากันอยู่คดีก็ยังไม่จบ
อืม ครับ ครับ
นะครับอันนั้นคือตัวอย่างหนึ่ง
อืม
แต่เป็นณวันนี้เราจะมาพูด กรณีเรื่องร้องเรียนที่มีมายาวนาน
ครับ
และก็ไม่สามารถที่แก้ปัญหาได้
ครับ
เป็นมาหลายยุคหลายสมัยบางคนร้องเรียนขณะที่เป็นนักศึกษาอยู่วันนี้จบไปแล้วทำงานก็ยังต้องมาร้องเรียนอีกเพราะไม่สามารถที่จะ
ครับ อืม
ปฏิบัติตามหลักการศาสนาได้
ครับ
นะกรณีนี้ก็เป็นกรณีเรื่องร้องเรียนของ การคุมฮิญาบ
อืม
ของ พยาบาล
ครับ
ของแพทย์ ของเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
ครับ
ในหน่วยงานที่เขาปฏิบัติหน้าที่อยู่ครับตัวนบิน
ครับคือกรณีของการเรียกร้องสิทธิในเรื่องการสวมฮิญาบของนักเรียนในโรงเรียนมัธยมวัดหนองจอกเนี่ยก็มีขึ้นนะครับเมื่อกลางปี 2553 นะครับอันนี้ก็เป็นปี
ครับ ครับ
2556 แล้วนะครับเยื้อมาหลายปีด้วยกันก็มีการ
ครับ หลายปี
แก้ปัญหาในหลายหน่วยงานด้วยกันนะครับซึ่ง
เด็กนักเรียนที่ร้องเรียนมาตอนนี้ก็จบการศึกษาไปหมดแล้ว
จบไปแล้วนะฮะ
ครับ
ก็เด็กนักเรียนคนนี้เนี่ยก็ได้มีการร้องเรียนนะครับไปยังหน่วยงานก็คือคณะกรรมการกลางเนี่ยทางคณะกรรมการกลางก็โดยอาจารย์ยะฮยา
ครับ
โตมางีเนี่ยก็ได้เข้าไปนะครับเกี่ยวข้องในเบื้องต้นนะครับแล้วก็ทางนักเรียนเองในฐานะที่เป็นผู้เสียหายเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ได้ร้องเรียนมายังกลุ่มมุสลิมเพื่อสันติด้วยในขณะนั้นเนี่ยทางโรงเรียนเองเนี่ยได้ยกคำร้องนะครับว่าไม่อนุญาตให้นักเรียนเนี่ยสวมฮิญาบตาม
ครับ ครับ
ระเบียบของโรงเรียนเขาอ้างว่าอย่างนั้นนะครับซึ่งเราก็จะมีการนำเสนอข้อมูลนะครับเรื่องการดำเนินคดีเรื่องการแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยมาตลอดระยะเวลาของการ
ครับ ใช่
นำเสนอนะครับรายการของเราด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็กรณีของ การสวมฮิญาบของนักศึกษาพยาบาลเองก็เป็นปัญหาอยู่อย่างที่อาจารย์ได้เกริ่นพูดเมื่อสักครู่เนี่ย ที่มาที่ไปของปัญหาเนี่ยมันเกิดจากอะไรครับอาจารย์
ที่จริงกรณีเรื่องร้องเรียนการ สวมการแต่งกายฮิญาบตามหลักการศาสนาเนี่ยครับ
อืม ครับ
ร้องเรียนมาก่อนกรณีนักเรียนที่โรงเรียนมัธยมวัดหนองจอก
ครับ
ร้องเรียนมาที่กลุ่มมุสลิมเพื่อสันติเนี่ย ผมตามเอกสารเนี่ยน่าจะตั้งแต่ปี 50 นะครับ
ครับ
2550 มีการร้องเรียนมาเป็นนักศึกษาพยาบาล ของ มหาวิทยาลัยมหิดล
อืม
นะครับและก็มหาวิทยาลัยมหิดล อีกที่หนึ่งก็คือโรงพยาบาลรามาธิบดี
ครับ
ซึ่งเป็นวิทยาเขตหนึ่งมีมหิดลก็ศิริราชอันนี้ก็รามา
ครับ ครับ
ร้องเรียนมาพร้อมกันว่าไม่สามารถที่จะแต่งกาย ฮิญาบเนี่ย
อืม
ขึ้นไปปฏิบัติหน้าที่เป็นพยาบาลในหอผู้ป่วย
ครับ
ร้องเรียนมาขณะนั้นเนี่ยเรามีการแก้ปัญหาตามลำดับนะฮะตามลำดับก็คือมีการส่งหนังสือไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ครับ
ส่งหนังสือไปถึงโรงพยาบาลไปถึงคณะพยาบาลของมหาวิทยาลัย
ครับ
การแก้ปัญหา ใช้เวลานานมากนะครับกว่าจากการแก้ปัญหาครั้งนั้นกว่าจะลุล่วงได้เนี่ยก็สรุปสุดท้ายเนี่ยครับโดยกลุ่มมุสลิมสันติเรามีหนังสือไปถึง
ครับ
คณบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนะฮะ
ครับ
ก็มีหนังสือตอบกลับมา ว่าอนุญาตให้นักศึกษาเนี่ย แต่งชุดฮิญาบและก็เป็นชุดพยาบาลเนี่ยครับขึ้นไปปฏิบัติ งานในหอผู้ป่วยได้
ครับ
มีหนังสือตอบกลับมาถึงกลุ่มเรา
อืม
นะครับแต่ผลสรุปแล้วเมื่อนักศึกษาเรียนจบ
ครับ
เป็นพยาบาลตอนเป็นนักศึกษาเนี่ยอนุญาต พอเรียนจบต้องใช้ทุน ปฏิบัติหน้าที่ในโรงพยาบาล ศิริราชและโรงพยาบาลรามาเนี่ย
ครับ
ไม่สามารถที่จะคุมฮิญาบได้
อืม
เพราะเขาอ้างว่าเมื่อก่อนเป็นนักศึกษาตอนนี้มาสังกัดคณะแพทย์ซึ่งดูแลโรงพยาบาล
อืม ครับ
ไม่อนุญาต <coughs> นัก พยาบาลวิชาชีพคนนั้นนะวันนี้ก็ไม่สามารถที่จะ แต่งชุดฮิญาบ ขึ้นไปแบบหน้าที่บนหอผู้ป่วยต้องเลือกไปอยู่ในแผนกหนึ่ง
ครับ
ซึ่งเป็นแผนกที่ไม่ต้องแต่งชุดพยาบาลก็แต่งชุดฮิญาบได้แต่ไปอยู่แผนกที่ไม่ต้องไปพบผู้ป่วยอะไรพวกนี้นะครับ
อืม อ๋อ
ก็ยอมที่จะทำงานตรงนั้นเพื่อให้ตัวเอง
ครับ
รักษาความเป็นศาสนาความเป็นมุสลิมได้แต่งกายได้ตรงนี้เป็นเรื่องที่เจ็บปวดมากนะครับ
อืม ครับ ครับ
เราพยายามจะแก้ปัญหา จนในที่สุด ไอ้เรื่องที่เรากำลัง แก้ปัญหานี้ รู้ไปถึง คณะพยาบาลต่างๆทั่วประเทศ
ครับ
ก็ร้องเรียนเข้ามา
อืม
เยอะมากเลยครับ
หมายถึงว่าทราบถึงนักศึกษาที่เรียนอยู่
นักศึกษาที
ในสถาน
่ ในสถานที่ต่างๆอย่างเช่นวิทยาลัยพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขตามที่ต่างๆนะอย่างเช่นจังหวัดตรังก็ร้องเรียนมา
ครับ อืม ครับ ครับ
จังหวัดในกรุงเทพเนี่ยที่นนทบุรีก็ร้องเรียนมา
ครับ
แล้วก็มีพยาบาล นักศึกษาพยาบาลที่โรงพยาบาล มอ.
ครับ
หาดใหญ่คือคณะแพทย์ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์คณะพยาบาลของมหาวิทยาลัยสงขลาก็ร้องเรียนมาแล้วก็พยาบาลวิชาชีพที่จบสำเร็จการศึกษาและทำงานในโรงพยาบาลก็ร้องเรียนมา
ครับ ครับ
จนล่าสุดเนี่ยมีการร้องเรียนมาจากโรงพยาบาลหาดใหญ่
ครับ
เป็นพยาบาล โรงพยาบาลสงขลานะสงขลาโรงพยาบาลที่สงขลานะร้องเรียนมา
ครับ
โรงพยาบาลโกลก
อืม
เข้าชื่อกันมา30กว่าคนนะฮะเข้าชื่อกันมาเพื่อให้กลุ่ม
ครับ
หรือมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติของเราเนี่ยเข้าไปดำเนินการแก้ไขเรื่องนี้
ครับ
ให้ได้เพราะว่า เขาไม่สามารถที่จะใส่ฮิญาบได้ บางโรงพยาบาลเนี่ยสวมชุดพยาบาลและใส่ฮิญาบได้
อืม
แต่เวลาเข้าไปในห้องปฏิบัติงานบางห้องอย่างเช่นห้องทำคลอด ห้องผ่าตัด ต้องถอดฮิญาบแล้วก็แต่งชุดเครื่องแบบ
ครับ
ที่ทางโรงพยาบาลเขาเตรียมไว้
ครับ
ถ้าตัวนมินเคยไปโรงพยาบาลก็เห็นนะชุดสีเขียว
อืม
มีหมวกสีเขียวแต่เป็นหมวกที่ปิดเฉพาะผมแต่ที่ลำคอนี่ไม่ปิด
ครับ ครับ อืม
แล้วก็แขนสั้น
ครับ
กระโปรงกางเกงก็มีเป็นกางเกง ขาที่ไม่เรียบร้อยนะครับ
อืม
มุสลิมะที่เป็นพยาบาลบางท่านเนี่ยเขา
ครับ
รับสภาพนี้ไม่ได้เขาก็เลยร้องเรียนมาว่าให้เราเนี่ยเข้าไปช่วยแก้ปัญหา
ครับ
การแก้ปัญหาเนี่ยผมทางมูลที่ก็มีการประชุมกันโดยประธานมูลที่ก็เชคริดอมัสมาดีเรานะครับ
ครับ
ก็เลยมีมติว่าเราน่าจะต้องแก้ปัญหาเป็นภาพรวม
ครับ
ถ้าแก้ปัญหาเป็นจุดโรงพยาบาลใดโรงพยาบาลกายของพยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
ครับ
และที่จริงก็มีแพทย์ด้วยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย
อืม ครับ
ที่แต่งกายตามรูปแบบนะครับเราจัดขึ้นที่โรงพยาบาล นราธิวาส
อืม
จังหวัดนราธิวาส
นี่ใช้พื้นที่โรงพยาบาลจัดเลยนะครับ
ใช้พื้นที่เลยเพราะว่าร้องเรียนมาจาก โรงพยาบาลนราธิวาส
ครับ
ก็มีนะครับพยาบาลบางคนร้องเรียนมาแล้วก็บอกว่า จำเป็นต้องจัดแล้วเนี่ยครับเรื่องนี้ครับเราโดยฐานะกลุ่มมุสลิมเพื่อสันติเราก็เลยลงไปจัดครับ
ครับ ครับ
จัดเสวนานี้เราเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องก็คือ รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ครับ
กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.แล้วก็นายแพทย์อนันตชัยไทยประธานซึ่งเคยเป็นนายกยมทและก็เป็นคุณหมอ
ครับ
โรงพยาบาลยะลาเป็นนักเคลื่อนไหวที่ทำเรื่องสิทธิของพยาบาลมานานแล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็เรามีการเสวนากันโดยฝ่ายกฎหมาย ของกลุ่มมุสลิมสันติก็คือคุณสกริยาหรือสายันสุขจันทร์
ครับ
มีผมเข้าไปร่วมเสวนาด้วยนะครับ
ครับ
ก็การเสวนาครั้งนั้นเนี่ยเมื่อวันที่ผ่านมาในวันที่ 27เนี่ยครับ โดยสรุปก็คือว่า
ครับ
เราได้รับเรื่องร้องเรียนมา แล้วก็นี่มีหมอมีรองสาธารณสุข รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนราธิวาสมาร่วมด้วยมาร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับ
ครับ
ทางรัฐมนตรี กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้ส่งตัวแทนมา
ครับ
ตัวท่านเองไม่ได้มาก็ส่งท่านพิสิทธิ์ศักดานรงค์
ครับ
ซึ่งเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข
ครับ
และก็ทางเลขาสบต.ก็ได้ส่งดร.ธีรศักดิ์รัตนะผอ.สำนักประสานนโยบายลงมาก็มีการเสวนากันโดยผมเนี่ยในฐานะตัวแทนของมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติก็นำข้อร้องเรียนนะครับ
ครับ
ไปปรึกษากันในที่วงเสวนา
ครับ
แล้วก็ให้นักศึกษาพยาบาล ให้พยาบาลในพื้นที่ให้แพทย์ ซึ่งเป็นแพทย์หญิงมุสลิมเราแล้วก็นายแพทย์
ครับ ครับ
ได้แสดงความคิดเห็นซึ่งมีหลายท่านนะครับ
ครับ
ลุกขึ้นแสดงความคิดเห็นแสดงความรู้สึกถึงความปวดร้าวความไม่สบายใจ
อืม
ที่จะต้องทนอยู่กับการทำงาน
ครับ
ในอาชีพที่มีเกียรติมาอาชีพแพทย์อาชีพพยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ย ผมคิดว่าเป็นอาชีพที่สำคัญมาก เป็นอาชีพที่ช่วยดูแลสุขภาพชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน
ครับ
ในประเทศนี้ครับ
อืม
ถ้าประชาชนมีสุขภาพแข็งแรงมีสุขภาพดีบ้านเมืองก็จะพัฒนาแต่วันนี้นะครับคนที่จะทำหน้าที่นี้กลับถูก
ครับ ต้องมากังวลใจ
รังแกผมใช้แบบนั้นนะครับรังแกให้
อืม ครับ
เรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องการแต่งกายซึ่ง
ครับ อืม
ข้อยุติเรื่องนี้เนี่ยมันอยู่เรื่องเดียว
ครับ
ว่า ถ้าแต่งกายแบบฮิญาบเข้าไปในห้องคลอดเนี่ย
ครับ
หรือห้องที่มีผู้ป่วยที่ติดเชื้อได้ง่ายเนี่ย จำเป็นต้องสะอาด
ครับ
อันนี้เป็นข้อสรุปในวงเสวนาด้วยนะครับว่าต้องมีการผ่านการฆ่าเชื้อ
ครับ
ที่จริงแล้วเนี่ยมันก็เป็นอย่างนั้นนะครับชุดพยาบาลมุสลิมะที่เราคุมฮิญาบเนี่ย มันก็ต้องสะอาดอยู่แล้ว เราหลักการศาสนาของเราเรื่องความสะอาดเป็นเรื่องใหญ่เลย
ครับ
นั้นเวลาเข้าห้องนั้นเราสามารถที่จะผ่านการฆ่าเชื้อ
อืม
หรือตัดชุดบางชุดที่มันเหมาะกับการปฏิบัติงานและผ่านการฆ่าเชื้อตามหลักทางการแพทย์ก็สามารถทำได้
ครับ ครับ
แต่ณวันนี้โรงพยาบาลในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เองนะตัวนมีน
ครับ
ก็ยังมีปัญหาเรื่องนี้
อืม
ไม่สามารถที่จะคุมได้
ครับ
แล้วมีเสียงสะท้อนในวงเสวนา อดีตเคยเป็นนักศึกษาของวิทยาลัยพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุข
อืม ครับ
และตอนนี้มาเป็นอาจารย์ อยู่คณะพยาบาลของมหาวิทยาลัย นราธิวาส
ครับ
ลุกขึ้นในวงเสวนาสะท้อนด้วยเสียง ที่ร้องไห้ด้วยนะครับว่าตัวเองเนี่ยขณะที่เป็นนักศึกษาพยาบาลอยู่วันนั้นนะครับเจ็บปวดมากครับ
อืม
เพราะต้องเลือกระหว่างศาสนากับงาน
อืม
ที่จะต้องทำต่อไปอาชีพและก็ทุนการศึกษาที่จะได้รับ
ครับ ครับ
ตัวเองต้องเลือกที่จะถอดฮิญาบเพื่อจะแต่งกาย ตามแบบของพยาบาล
อืม
สุดท้ายแล้วเนี่ย ก็ต้องยอมแบบนั้นเพราะตอนนั้นยังไม่มีช่องทางที่จะทำยังไงนะครับจบออกมาณวันนี้เขาก็เป็นอาจารย์สอนพยาบาลอยู่แล้วก็เป็นพยานอยู่เขาก็สะท้อนให้เห็นว่ามัน
ครับ
มันมีความ ปวดร้าวอยู่ในพื้นที่จริงๆในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่จริง
ครับ
ไม่น่าจะเกิดเรื่องแบบนี้แหละครับ
อืม
พื้นที่นี้มีมุสลิม 90% ได้ไหมครับตวน
ครับโดยประมาณครับประมาณ 85
ประมาณนั้นนะแต่ปัญหาการคุมฮิญาบเนี่ยยังมีอยู่ไม่น่าเชื่อนะ
ครับ
ปัญหาที่ผมบอกตั้งแต่ต้นเนี่ยมันเกิดที่ศิริราชใจกลางกรุงเทพ
ครับ
โรงพยาบาลรามาธิบดีโรงพยาบาล ศิริราชแต่สุดท้ายแล้วเราพบปัญหาต้นตอของมันเลยเนี่ยกลับไปปรากฏที่พื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้
อืม อืม
เราไปสัมมนาคนี้เราได้ข้อสรุปเยอะแยะเลยครับ
ครับ
ว่ามีการผลักดันมานานมากแล้ว เรื่องนี้นะครับมีการผลักดันมานานมากแล้วแต่ไม่ได้รับการสนองตอบจากผอ.โรงพยาบาล
อืม
จากหน่วยงานสาธารณสุขจากนโยบายของ รัฐบาลในการแก้ปัญหาเรื่องนี้
ครับ
มีการพูดคุยแล้วแต่วันนี้มุสลิมเพื่อสันติเราเข้าไปจัดเสวนาครั้งนี้ โดยตัวแทนของรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขท่านพิสิทธิ์ศักดานรงค์
ครับ ครับ
ได้ให้สัญญากับเราในห้องเสวนาในห้องประชุมนะครับว่าภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับเดือนพ.ศ.เนี้ยภายในรัฐบาลเนี้ย
อืม ครับ
จะแก้ปัญหาให้ยุติ แล้วเขาเองก็จะแก้ปัญหาใน14จังหวัดชายแดน14จังหวัดภาคใต้ก่อน
ครับ
โดยให้มุสลิมเพื่อสันติและก็นายแพทย์อนันตชัยไทยประธาน
ครับ
หมอฟีนของเราเนี่ยเข้าไปเป็นกรรมการ
ครับ
ในการร่วมแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้ด่วนที่สุดนะครับตรวจ
ครับ ครับก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่ทางรัฐบาลในยุคนี้เนี่ยเห็นความสำคัญด้วยกับการ
ครับ ครับ
กระตุ้นของพวกเราด้วยเช่นกันนะครับในฐานะที่เป็นองค์กรในการเรียกร้องเรื่องสิทธิมนุษยชนด้วยนะครับก็มีหลากหลายนะครับในเรื่องของมุมมองต่างๆที่เกี่ยวข้องกับปัญหาที่ทาง
ครับ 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 ครับ
ผู้เข้าร่วมในฐานะที่เป็นบุคลากรทางสาธารณสุขเนี่ยได้สะท้อนปัญหาออกมานะครับ
ครับ ท่านผู้ช่วยที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขพิสิทธิ์ศักดานรงค์เนี่ย
ครับคือท่าน
ให้ความเห็นในการเสวนา
ครับ
น่าฟังมากนะเขาบอกว่าปัญหาเรื่องนี้เขารู้มานานและไม่สามารถแก้ปัญหาได้
อืม ครับ อืม
ยุคไหนก็ไม่สามารถแก้ปัญหาเพราะไม่มีความจริงใจในการแก้ปัญหาตัวเขาเองก็มีความสัมพันธ์กับคนมุสลิมสูง
ครับ อืม ครับ
นะครับก็เลยคิดว่าวันนี้เป็นโอกาสดีที่เขามีอำนาจหน้าที่
ครับ
ที่สามารถจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ก็ให้สัญญากับเรา
อืม
ว่าจะแก้ปัญหาให้จบสิ้นโดยเรามีข้อเสนอเข้าไปว่า มุสลิมะที่เป็นพยาบาลหรือเป็นหมอ
ครับ
หรือเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขสามารถที่จะคลุมฮิญาบได้แบบหลักการศาสนาเรียบร้อย
อืม
ครบถ้วนปิด
ครับ
ปกปิดส่วนที่พึงสงวนทั้งหมดนะครับ
ครับ
ปฏิบัติงานในโรงพยาบาล ในคณะพยาบาลใน สำนักงานสาธารณสุขได้
ครับ
ทุกหน่วยงาน แล้วก็ทุกห้อง ที่จะเข้าไปปฏิบัติหน้าที่เพราะในวันนี้บางโรงพยาบาลเนี่ย
อืม
แต่งได้ข้างนอกแต่พอเข้าห้องบางห้องเนี่ยแต่งไม่ได้
ครับ อืม
เราก็เสนอแบบนั้นว่าเราต้องแต่งได้ทั้งหมด
ครับ
ถ้าแต่งไม่ได้แสดงว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน ที่สำคัญมาก
ครับ
และมันนำไปสู่ความขัดแย้งในพื้นที่ที่ไม่สามารถแก้ปัญหาได้เลย
อืม
เรื่องนี้เราก็เสนอไปแล้ว
ครับ
ตอนนี้กำลังตั้งกรรมการที่จะมาแก้ปัญหาเรื่องนี้อยู่
ครับ
ฉะนั้นพี่น้องที่มีลูกหลานหรือมีบุคคลใดที่ เป็นพยาบาลเป็นหมอเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่มีปัญหาอยู่นะวันนี้นะครับสามารถร้องเรียนเข้ามาในรายการ
อืม ครับ
แล้วให้ข้อมูลกับเราว่าโรงพยาบาลไหนพื้นที่ไหน หน่วยงานไหนที่ยังมีปัญหาเรื่องนี้อยู่
อืม
ให้ข้อมูลกับเราหน่อย
ครับ
โทรเข้ามาในรายการก็ได้
ครับ
หรือว่าจะร้องเรียนผ่านหน่วยงานใดก็ได้เข้ามาแล้วเราจะเอาข้อมูลพวกนี้ไปพูดคุยกับกระทรวงสาธารณสุขเพื่อแก้ปัญหาให้กับพี่น้องของเราครับ
อืม ครับ ครับ ครับท่านผู้ชมครับสิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคย่อมได้รับความคุ้มครองอันนี้เป็นประโยคในรัฐธรรมนูญนะครับในฐานะที่เป็นกฎหมายสูงสุดนะครับของประเทศไทยนี่คือพื้นฐานของสิทธิมนุษยชนนะครับ
ครับ ครับผม ครับ ครับ
เราจะมีประเด็นการพูดคุยในเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการเสวนาต่อเนื่องนะครับในช่วงที่2แล้วก็ช่วงที่2นะครับเราเปิดสายให้กับท่านผู้ชมที่มีข้อร้องเรียนหรือข้อเสนอ แนะความคิดเห็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายหรือประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ ข้อกฎหมายต่างๆนะครับก็สามารถที่จะโทรเข้ามาอย่างรายการในช่วงที่2ครับเดี๋ยวเราพักโฆษณา
ครับ
กับสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ
ครับ
إن الكون بسام زاحم بنات الثريا في تألقها فأنت في قمة.